นะครับ ใครสนใจนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เอาไปคุมฝูงนะครับ หน้าหล่อๆ นะครับ หน้าหล่อๆ เลย หูยาวๆ ขาใหญ่ๆ โครงสร้างดีนะครับ ใครสนใจราคาเบาๆ ให้เลยนะครับ ดูนะครับ ไข่สวย แพะไม่มีตำหนินะครับผม ใครชอบสายแดงๆ หน่อยก็ตัวนี้เลยครับ สีแดงเยอะครับ ข้อขาแดงนะครับ แม่เป็นบอนะครับ เชื่องครับ นิสัยดี ชอบเล่นกับคนนะครับ ใครชอบสอบถามได้ครับผม ขอบคุณครับ